จังหวัดชัยภูมิ นักเรียน ครู โรงเรียนบ้านช่อระกา อำเภอเมือง ร้องขอไฟสัญญาณจราจรทางม้าลายข้ามถนน นักเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านช่อระกา อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยติดตั้งป้ายไฟสัญญาณจราจรทางม้าลายใช้ข้ามถนนบริเวณหน้าโรงเรียน ข้ามทางหลวงจังหวัด ถนนสายหลักสาย สองศูนย์ห้าหนึ่ง ชัยภูมิ ตาโตน ให้ด้วย เหตุเป็นถนนขนาดใหญ่ สี่ช่องทางการจราจรในช่วงเช้าและหลังเลิกเรียน การจราจรจะหนาแน่น ผู้ใช้รถไร้น้ำใจ มีเด็กนักเรียนถูกรถเฉี่ยวชนระหว่างข้ามถนนมาแล้วหลายครั้ง ที่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนบ้านช่อระกาหมู่ที่เก้าตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ตอนเช้าจะพบเห็นมีผู้ปกครองนำลูกหลานของตัวเองมาส่งโรงเรียน และมีเด็กโตจำนวนหนึ่งมาโรงเรียน ต้องเดินข้ามถนนหน้าโรงเรียนขนาดสี่ช่องทางจราจรเข้าโรงเรียนด้วยความระมัดระวัง เกรงว่ารถที่วิ่งมาทางตรงด้วยความเร็วจะเฉี่ยวชนเอา ซึ่งเป็นถนนทางหลวงของจังหวัด ถนนสายหลักสาย สองศูนย์ห้าหนึ่ง ชัยภูมิ ตาโตน ซึ่งทุกเช้าหรือตอนเย็นของทุกวันที่เด็กมาเรียนหนังสือ คณะครูของโรงเรียนบ้านช่อระกาจะคอยผลัดเปลี่ยนกันมานำเด็กนักเรียนเดินข้ามถนนอย่างระมัดระวัง เนื่องจากถนนหน้าโรงเรียนนั้นเป็นเส้นทางลงหรือขึ้นเนิน ซึ่งเป็นถนนขนาดสี่ช่องจราจร ไม่มีไฟสัญญาณจราจร เตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทราบว่ามีโรงเรียนข้างหน้า ซึ่งมีเด็กนักเรียนกว่า สองร้อย คน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมปีที่สามของโรงเรียนบ้านช่อระกา ส่วนหนึ่งต้องใช้ชีวิตเสี่ยงถูกรถเฉี่ยวชนในตอนเช้าขณะมาโรงเรียน และหลังเลิกเรียนกลับบ้านในตอนเย็น ไม่มีทางม้าลายไม่ให้คนเดินข้ามถนนเลย ตั้งแต่สร้างถนนสายนี้มา ซึ่งเป็นถนนขนาดกว้าง สี่ ช่องทางจราจร เป็นเส้นทางหลักเชื่อมระหว่างตัวจังหวัดขึ้นไปทางทิศเหนือ มุ่งสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ไปน้ำตกตาดโตน ไปมอหินขาว ขึ้นสู่ผาหัวนาค ภายในอุทยานแห่งชาติภูแลนคา พื้นที่ตำบลท่าหิน โงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้ใช้รถผ่านเส้นทางเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีทั้งป้ายเตือนไฟจราจรที่บอกให้ข้างหน้ามีโรงเรียน เพื่อที่ผู้ขับรถจะขับรถด้วยความระมัดระวังหรือชะลอรถให้ช้าลง และไม่มีทางม้าลายให้คนเดินข้ามถนน ทุกวันนี้ชีวิตของเด็กนักเรียนต้องพึ่งให้คณะครูมาคอยอำนวยการจราจรและคอยนำพาเด็กนักเรียนข้ามถนน ที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนเด็กนักเรียนมาแล้วหลายครั้ง โดยเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านช่อระกาบอกว่าต้องเดินข้ามถนนมาโรงเรียนทุกวันที่มาโรงเรียนเรียนหนังสือทุกครั้งก็กลัวว่ารถที่แล่นผ่านใช้ความเร็วจะเฉี่ยวชนเอาต้องรอเพื่อนข้ามถนนครั้งละหลายๆคนเป็นกลุ่มใหญ่ก่อนจึงจะข้ามถนนได้รวมถึงนายจิรวัฒน์รัตนอาภรณ์ครูโรงเรียนบ้านช่อระกาได้เล่าให้ฟังว่าคุณครูต้องมาอำนวยความสะดวกให้เด็กข้ามถนนทุกวันในตอนเช้าและหลังเลิกเรียนและคอยบอกรถให้ชะลอความเร็วให้เด็กนักเรียนได้ข้ามถนนบางครั้งคนขับรถก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเพราะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเกรงจะเกิดอันตรายต่อลูกศิษย์จึงอยากวอนให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบมาช่วยติดตั้งป้ายเตือนสัญญาณไฟจราจรและทางม้าลายข้ามถนนบริเวณหน้าโรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนจะได้ข้ามถนนด้วยความปลอดภัยมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้
รถแล่นเร็วครับ
เออรถเร็วๆเขาย่านอันตรายบ่
ย่านครับ
เขาจะได้เป็นทางม้าลายหรือเป็นยังไงบ่
อยากได้เป็นทางม้าลายมากกว่าครับ
ตั้งแต่ท่านมีถนนสี่เลนนี่เราข้ามถนนเป็นยังไง
ยากบ่
ยากครับ
ยากแบบไหนยากแบบไหนที่ว่ายากอะรถขับ
รถรถรถวิ่งเร็วครับ
รถวิ่งเร็วแล้วข้ามถนนยากใช่ไหม
ครับ
เราอยากได้อะไรตอนนี้
อยากได้ทางม้าลายหรืออยากยัง
อยากได้ทางม้าลายครับ
เอาฝากวิงวอนถึงหน่วยงานที่เจ้าของด้วยว่าให้ซอยทางม้าลายให้ในลองเว่าดู
ให้ซอยทางม้าลายให้นะครับ
เพราะผมจะได้อย่างจะได้ข้าม
พวกผมจะได้ข้ามง่ายครับ
สี่เลนแล้วเป็นยังไงการเดินทางเข้าข้ามถนนทางของนักเรียน
คือการเดินทางของนักเรียนก็ลำบากขึ้นเพราะถนนมันกว้างขึ้นนะครับแล้วรถขี่เร็วเร็วกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนถนนแค่สองเลน รถก็ยังขี่ช้าครับ พอมีสี่เลนปุ๊บรถขี่เร็วขึ้นเด็กก็ข้ามถนนยาก แล้วก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาดำเนินการมีป้ายเพราะว่าป้ายก็ไม่มี อ่าไอ้ที่ชะลอความเร็วให้ว่าเป็นเขตโรงเรียนก็ก็ไม่มีแล้วก็อยากได้ ทางม้าลายให้เด็กได้ข้ามถนนได้สะดวกขึ้นได้ง่ายขึ้นครับและก็ปลอดภัย
คิดว่าถ้าเกิดมีทางม้าลายนี้จะช่วยทางด้านไหนบ้างครับ
ก็จะช่วยให้เด็กข้ามถนนได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็รถก็จะได้ ขี่ช้าลงนะครับก็จะเกิดความปลอดภัยกับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนข้ามถนน
ซึ่งตอนนี้มีทางม้าลายเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้ข้ามยากมากเลยครับ แม้แต่รถจะข้ามมาส่งเลยผู้ปกครองจะข้ามมาส่งนักเรียนก็ข้ามยากนะครับ อันตรายมาก
เห็นว่าเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยหน้าหน้าโรงเรียนก็เกิดบ่อยครับรถชนกันเรื่อยครับเพราะว่ามันมี รถมันขี่เร็วแล้วมันมีทางเข้าออกจากหมู่บ้าน ด้วย
News ยี่สิบสี่ อภิวัฒน์เพียรเจริญภักดีภาพข่าววีราช พึ่งศรีรายงาน